Ada musik.
สวัสดีครับผมชัดและนี่คือชัชเจอนี่ครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ แต่ว่าต้องเข้ามาที่โรงแรมเพราะว่าเรามีซ้อมอพยพหนีไฟนะครับ ซ้อมอพยพหนีไฟอีกทีหนึ่งมาซ้อมเป็นผู้ผจญเพลิงนะครับ วันนี้ ไปดูกันว่า ต้องทำอะไรบ้าง
โอ้โห
นี่ครับเป็น
ชีวิตติดคอนเทนต์นะ
commander
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ vlog นะครับ vlog นะครับของ
ERT รู้สึกยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นครับ
ได้นะ
หิวข้าว
เหมือนครู
เพราะว่าสาย
รู้เคสล่วงหน้าว่าไฟจะไหม้แล้วป่ะ
เตรียมตัวล่วงหน้าแล้วครับผม
เสียชัดเอาไหนห้องไหน
ทางนี้มันจะไม่ไกลไปหรอพี่
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
เนี่ยคุณโดน director แกล้ง
เอา 17 R17
17อยู่ไหน
17ไปนู่นเลยอะ
โอเค17จบนะ
เฮ้ยพี่หนึ่ง
ผมไม่ได้เลือกนะ
รับสายไงวะเนี่ยกู
ไม่ใช่ปัญหา
นี่ไงสายอยู่ข้างนี้ไม่ใช่หรอ
นี่สายอยู่ตรงนี้
วันนี้เราไม่ได้ใส่ชุดนะเพราะว่าคราวที่แล้วใส่ชุดใช้เวลากี่นาที
ถึง
ใส่ชุด
แค่ใส่ชุด
ใช่เพราะวันนั้นจะมีไฟแมนลิสเป็นคน
ใส่ชุดออกมาอยู่
control ให้อยู่แล้วไงสรุปกี่นาที
ใส่ชุดก็ประมาณ3 4ไม่ช้า
จุดเสร็จไม่ช้า
ไม่ช้ามันช้าตรงลิฟต์
จุดเสร็จนานมาช้าตรงลิฟต์ใช่
เพราะว่ามาถึงจุดเกิดเหตุ8 นาที
โอเค
รวม
มันไม่สอนแล้วนะ เออ rescue ใช่ไหมให้เขาอุ้ม
การทำ fire drill สำคัญไหมครับ
สำคัญมาก
เพราะว่าอะไรครับ
จะได้วิ่งหนีถูกทาง
เต้มันเป็น search rescue
หรือว่าทางออกอยู่ไหน
เป็นกฎหมายบังคับด้วยนะ
กฎหมายบังคับเลย
2 ครั้งต่อปี
ใครนะ
ของเราเป็นครั้งที่
ไม่มีฮิวใหม่แล้ว
สองแล้ว
ครั้งสุดท้ายนะ ของปีนี้
เราก็มีแผนซีเสมอ
บทบาทคุณวันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นผู้สังเกตการณ์
เป็นโอเปอเรเตอร์สาว
ใช่ไหม
เออสาวสวย
บาดเจ็บ
นี่รับบทเป็นผู้บาดเจ็บสาวนะ อยู่
ได้บาดเจ็บจริงแน่
เขาให้
ของเขาจะหล่นเลยอะ
เขาให้เจ็บขานะเดินไม่ไหวนะครับ อยู่ตรงปลายเตียง
นั่งตรงโซฟาแดงก็ได้นะ
โซฟาแดงสวยๆ
รับทราบครับ Fire fighting team ครับ confirm
ไม่ให้ทำยังไงนะไม่ให้ไฟหรือควัน
ผ้าชุบน้ำแล้วก็ซีลตรงรูให้มันมีรูไม่ให้ควันไม่ให้ไฟออกมา
ไม่ใช่ ที่ซีลเพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้
ลดอากาศ
ลดอากาศ
อันนี้ตอนจะเข้าหรือออก
อ้าวเร็ว fire fighting team search rescue team ขึ้นไปได้แล้ว
เขาฉีดด้วยถังดับเพลิงหมดแล้ว แล้ว รอทีม fire fighting team มาเสริม ระหว่างนี้เขาจะถอยออกมาเพราะถังดับเพลิงหมดแล้ว
เร็วไม่เอาลูก
เขาจะไปโรยสายมารอ ระหว่างนี้ทีม fire fighting ก็จะใส่ชุดเต็ม full step ขึ้นมา
เราดูเจ็บที่ไหนเจ็บที่ขาเร็วเร็วเร็วคนเจ็บอยู่ไหนคนเจ็บอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ครับคนเจ็บ ไฟอยู่ไหนตัดไฟหรือยัง ตัดไฟแล้วตัดไฟแล้ว
มันจริงไหม
พร้อมไหมครับพร้อมไหมเปิดน้ำ
ขยับอีกขยับอีก
เปิดน้ำ
ขยับเข้าอีกโอเค
พร้อมครับพร้อมนะ
เฮ้ยร้อนเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ช้าช้าขออีกทีนึง
เปิดน้ำเปิดน้ำ
เปิดน้ำแล้ว
เปิดน้ำ
พร้อมไหมครับพร้อมครับ
แต่ไรต่อแต่ไรต่อ
ไม่ร้อนเข้าได้ ไฟอยู่
เวลาจับอย่าจับอย่างนี้ โอเค
ไฟอยู่ตรงโต๊ะทำงานครับ
ไปเลย น้ำพอไหม น้ำไม่พอเร่งน้ำหน่อยทำไง
เร่งน้ำเร่งน้ำ
รอสัญลักษณ์จากเขารอสัญลักษณ์จากคนที่สองเร่งน้ำ
เร่งน้ำเร่งน้ำ
เร่งน้ำแล้ว
เร่งน้ำแล้ว
โอเคเบาน้ำหน่อย
เบาน้ำเบาน้ำ
เบาน้ำแล้ว
ปิดน้ำชั่วคราว
ปิดน้ำชั่วคราวปิดน้ำชั่วคราว
ปิดน้ำชั่วคราวครับ
โอเค ต่อครับต่อ จับได้ทำไงฮะ
ครับต้องโทรออฟฟิศไหม
ไม่ต้องโอเค เคลียร์ เคลียร์
Alert Service มีใครบ้างครับ
เอาใหม่ถามใหม่
Alert Service มีใครบ้าง
Call Alert Service เป็นโทรศัพท์เป็นโค้ดที่โทรไป to extension เอง
โอเคเคลียร์
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่
อันนี้โกโก้แบบ
10ครับพี่
อะไรก็ได้ครับที่เมา
ครับเทปนี้จะเป็นการ รีวิว กินเบียร์ไงอยู่ในงบเท่าไหร่นะ
200
200นะครับ เราจะทำการกินข้าวมาก่อนให้อิ่มแต่ว่า
เครื่องเคียงที่สั่งมานี่กันอะไร
ไอ้คนนี้มันไม่ได้กินข้าวมาก็เลยต้องสั่งข้าวเพิ่ม เราสั่งเบียร์ในราคา55 บาท ผมครับ ขอเกตหน่อย โอซาเกะแปลว่าอะไรนะ
ไม่มี
มีโอซาเกะก็คือเป็น
โอซาเกะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ของญี่ปุ่นทั้งหมด
อะไรก็ได้ครับ
เรียกรวม
เอาไหมผม
อ๋อ แต่ถ้าโอชาสเกะ
โอชา
โอชาสเกะ
สเกะ
ข้าวที่ต้มในน้ำชา
อ๋อ
ใส่ปลาลงไป
เหมือนกับที่ทาโกยากิใส่น้ำซุป
ใช่ทาโกยากิ
ไม่ใช่โกฮังเหรอข้าว
โกฮังข้าวผัด แต่ถ้าเป็นโกเทนจะเป็นลูกคนเล็ก
ของโกคู
ใช่
โกฮังข้าวไม่ใช่ข้าวผัดข้าวเฉยๆข้าวเปล่า
เป็นลูกคนแรกของโกคู
ใช่แล้วก็แต่ถ้าเป็นโกเทนจะเป็นอะไร
โกเทนลูกคนที่สอง
คนที่สองใช่
ส่วน
ถ้าเป็นโกจิต้า
จะชอบเรียกเอ ซุงกงว่าอะไรนะ คาคารอส
คาคารอส
แต่ถ้าโกโบริกับพี่เบิร์ดต้องพี่เบิร์ดเล่น
แล้วก็ชินจัง
ชิโนสุเกะ
ชินโนสุเกะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย แต่ถ้าไปแถวรามคำแหงเนี่ยมาหาผมได้เจ้าสัว
เฮ้ยไม่เจอน้องแอมเลยมาปะ
ออดิตอยู่จีนอยู่ไหน
มีความหลังกับเมนูนี้ไหมฮะ
มีอะไรพูดได้นะ
ไม่มีไม่เคยแดกครับ
เคยมาแดกกับใครหรือเปล่า
เปล่าแต่ว่า
พิเศษนี่เลย
มีอะไรในใจหรือเปล่าไงถามดูสั่งเยอะ
อันนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ไข่ตันโคริชิคเก้น
ไข่อะไรนะ
โอ้โห
ไข่ตัน
เฮ้ยเยอะไปปะเนี่ย
ราเมงน้อยไปด้วยซ้ำ
จบตันเป็นบัตรกู
เอาครับ
สวัสดีครับ เสียชัดท่านลืมอะไรไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไปจัดการให้
อาจังอ่ะดูดิ
อุ้ยกินไข่ด้วยอ่ะ
ไข่
กินไข่
ชอบกินไข่ไหม
กินไข่ใคร
ไข่ผมเนี่ย เฮ้ย
เอ๊
คนหนึ่งก็ได้ และนี่คือเจ้าของกล้องที่ลืมกล้องไว้นะครับ
ผมรู้ว่าคุณจะเก็บไว้ให้
ใช่
สีหน้าคนเจ้าชู้
นี่บอกพี่แซมว่าไงจะห้ามน้อยนะ
กูก็หลอกเหมือนกันนะเนี่ยกินกาแฟเดี๋ยว
ห้ามน้อยนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวฮิวใจให้โอเคป่ะ ใช่ใช่